ป้อแม่ปี้น้องเกยเจอปัญหาก๋านสั่งสินค้าออนไลน์แบบเก็บเงินปลายทางก่อครับ และปัญหาตี้ป้อแม่เจอก็คือว่าได้ฮับของบ่ตรงปก บ่เหมือนตี้โฆษณาไว้ สินค้าตี้ส่งในกล่องมาเนี่ยได้บ่ครบ สินค้าได้รับความเสียหาย แตกหัก หรือโดนมิจฉาชีพหลอกส่งสินค้ามาหื้อ จากปัญหาดังกล่าว เฮาจ่ายเงินหื้อกับขนส่งไปแล้ว ก็บ่สามารถขอเงินคืนได้ เนี่ยครับ ทำหื้อเฮาปวดหัวครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค มีหนทางในก๋านแก้ไขปัญหาหื้อกับท่าน สิ่งตี้เฮาจะนำเสนอก็คือ มาตรการส่งดี Dee-delivery มาตรการดีๆ ตี้จะช่วยหื้อผู้บริโภคซื้อของออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ๋ มาตรการนี้จะทำหื้อผู้บริโภคตี้สั่งซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง สามารถตี้จะเปิดดูสินค้าได้ก่อนตี้จะจ่ายเงินได้ ซึ่งหากพบว่าสินค้าตี้ได้รับแล้วมีปัญหาดังตี้ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น หื้อสามารถปฏิเสธก๋านรับได้เลย หรือหากจ่ายเงินไปแล้ว ทางขนส่งจะทำก๋านเก็บเงินไว้จ๋ำนวน 5 วัน ก่อนตี้จะโอนหื้อผู้ส่งสินค้าครับ ดังนั้นหากสินค้ามีความผิดปกติ หรือได้บ่เหมือนตี้สั่งไป ผู้บริโภคสามารถติดต่อขนส่งหื้อมารับของ และคืนเงินหื้อกับผู้บริโภคได้ภายใน 5 วัน นับจากวันจ่ายเงินและรับของครับ ซึ่งก๋านคืนเงินหื้อกับผู้ซื้อจะคืนเงินหื้อภายใน 15 วัน นับจากตี้มีก๋านตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วครับ โดยมาตรการนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันตี้ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2567 เป๋นต้นไปครับ ดังนั้นป้อแม่ปี้น้องตี้เป๋นสายช้อปปิ้งแบบเก็บเงินปลายทาง ก็จะสามารถซื้อของได้อย่างมีความมั่นใจ๋และมีความสุขเพิ่มมากขึ้น และเฮา สคบ จะดูแลท่านเอง ทั้งนี้หากผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือบ่ได้รับความเป๋นธรรม สามารถร้องเรียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน OCPB Connect เว็บไซต์ www.ocpb.go.th หรือตี้ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัด หรือขอรับคำปรึกษาตี้สายด่วน สคบ 1166 หรือพูดคุยสอบถามกับแชทบอทตี้ปกป้องได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งดี ส่งไว ได้ครบ จ่ายจบปลายทาง Dee-delivery